จริงๆพี่แดนนี่มองว่าสถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยถ้าเอาที่พี่แดนนี่คุยกับใน community เองมีถูกทำร้ายหรือถูกทำให้เสียชีวิตโดยเหตุแห่งความเกลียดชังนี่ ตลอดเวลาเลยไหมฮะ
อย่างกรณีของผู้ชายข้ามเพศเนี่ยมี
อืม
ประวัติศาสตร์เมืองไทยก็มีคดีนี้แบบนี้มาแล้วที่ถูกฆาตกรรมแบบนี้นะด้วยความที่เขาเป็นทอมเป็นอะไรต่างๆเนาะแล้วเสร็จแล้วก็ถูกฆาตกรรมแบบนี้ก็เกิดขึ้นแต่เพียงแต่มันไม่มีเรื่องของกฎหมายในการเพิ่มโทษตรงนี้ไง
อืม
เข้าใจไหมไอ้เพิ่มจริงๆจริงๆงานวิจัยเขามีการเพิ่มโทษในควรจะอยู่ในปริมาณ1 ใน 3เนาะอย่างเช่นถ้าโดนลงโทษสัก15
ครับ
ปีในการฆ่าคนตายก็เพิ่มไปอีก1 ใน 3อาจจะประมาณ5 ปีอ่ะ
อ่า
ก็กลายเป็น20 ปีนะหรือมีอันนึงที่จะเป็นฐานความผิดเพิ่มขึ้นไปเหมือนอย่างเช่นว่าไม่จำคุกตลอดชีวิตก็เพิ่มเข้าไปจำคุกตลอดชีวิต
ครับ
แต่คุณการครับพี่จะบอกว่าจริงๆแท้จริงแล้วเนี่ยอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังที่มีแรงจูงใจมันไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องชีวิตนะ
อืม
อย่างเช่นเราเป็นกลุ่มก้อนแล้วเขากำเนิดเกิดมาเนี่ยเขาอาจจะลุกขึ้นมาทำลายทรัพย์สินเราก็ได้นะ
ยังไงฮะ
อย่างเช่นเราไปเผาบ้านคนเนี่ย
อือฮึ
ฉันเกลียดเธอแบบเนี้ยในกลุ่มที่เธอเป็นแบบเนี้ย
ครับ
ในเรื่องของศาสนาในเรื่องของเชื้อชาติก็ไปถูกกระทำโดยวิธีการทำลายซึ่งทรัพย์สินก็ได้
อืม อืม อ๋อ
เข้าใจไหม
ไม่ใช่ตัวบุคคลแล้วแต่เป็นทรัพย์สิน
ไม่ใช่ตัวบุคคลละไปทรัพย์สินซึ่งไปเกี่ยวเนื่องกับ การเป็น hate crime นึกออก
อ่า